ชื่นใจ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวน้ำตก ลำตะคองกัน รู้จักกันไหมครับน้ำตกลำตะคอง คือมันจะอยู่ตรง ท้ายเขื่อนลำตะคองเนี่ย เขาจะปล่อยน้ำ แล้วมันก็จะเป็นธารน้ำ อากาศร้อนๆนี่มันนอนแช่น้ำสบายเลย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับน้ำตกลำตะคอง ใกล้ถึงอย่างนี้ไงเลี้ยวขวามือนี่นะครับผม ถ้ามาจากคลองไผ่ก็วิ่งตรงไปเลย นี่ น้ำตกลำตะคอง เข้าไปชมกันหน่อยนึง ถนนเส้นนี้ก็จะขึ้นเขาตรงหลังเขื่อนลำตะคองนะครับผม ข้างล่างก็จะเป็นธารน้ำ ที่เขาปล่อยน้ำจากตรงเขื่อน จะเป็นธารน้ำไหล เฮ้ยมีแมวป่าด้วย แมวป่าแมวป่า มีร้านอาหารด้วย ถ้าคนมาเล่นน้ำกันเยอะเลย น้ำไม่เห็นมี เงียบๆ หรือ ทำไมน้ำมันไม่มี โอ้เขาปล่อยน้ำหน่อยเดียว น้ำก็เลยน้อย นี่ ทางนี้เขาก็มาหาปลากัน บรรยากาศก็น้ำน้อย แต่คนก็แวะเวียนกันมาพักผ่อนกัน พอได้คลายร้อนกันนะครับผม โอเคเรา แวะ มาตรงนี้นิดหน่อย เดี๋ยวเราจะไปอยู่บนเขื่อนกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่เขื่อนลำตะคอง ไปดูน้ำในเขื่อนเลย ไปกันครับ ลูกหมาเต็มเลย <laughs> แม่มัน ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะเข้าไปในตรงสันเขื่อน โอเคครับผม เดี๋ยวเราเดินไปสันเขื่อนกันเนาะ ครับผม ตอนนี้เราอยู่บนสันเขื่อนแล้วนะครับ บนสันเขื่อน ลำตะคอง น้ำเยอะเหมือนกันนะครับผม สันเขื่อนลำตะคอง แต่ของเรามาเข้าอีกด้านหนึ่งนะ เรามาเข้าด้านหลังข้างหลังนี่ ขับรถขึ้นมาเข้าด้านหลังเลย อันนั้นเขาพริก เขาพริกถ้ำหมู เห็นวัดไหมเขาพริก ถ้ำหมู น้ำเยอะนะ แต่เมื่อกี้เราลงไปข้างล่างไปดูเขาไม่ปล่อยน้ำ แต่น้ำเยอะอยู่ กักเก็บน้ำเอาไว้ ปล่อยมากก็ไม่ดี เก็บภาพบรรยากาศ ของลำตะคอง เขื่อนลำตะคอง โอ้ทางหล่น โอ้ยชันเหลือเกิน ตรงยาวเลยนะ <laughs> เบรกยาวอ่ะใช้เบรกยาวน่ะ ตรงยาวน่ะ อันนี้หลังเขื่อนลำตะคองนะครับถนนจะเป็นแบบนี้ <laughs> โอเค สถานีต่อไปเราจะไปอยู่ที่อะไรวัด เขื่อนลั่น วัดเขื่อนลั่น จุดแลนด์มาร์คและก็เช็คอิน อีกสถานที่หนึ่ง เราต้องไปเยี่ยม ไปเยือน ตามเรามาเลยนะครับ วัดเขื่อนลั่น วัดเขื่อนลั่นวัดเขาเขื่อนลั่น <laughs> วัดเขาเขื่อนลั่นนะครับนี่ ทอดถึงวันที่6 พฤศจิกา น่ะ โอ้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  ทักทายเลย มาถึงก็ทักทาย โอเค อึ๊บอึ๊บ ถึงแล้วจ้ะ จุดเช็คอินวัดเขาเขื่อนลั่น เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศวัดเขาเขื่อนลั่นกันนะครับผม ตรงนี้แถวนี้ก็เป็นจุดเช็คอิน หนึ่งที่ ที่คลองไผ่ลำตะคอง สามารถมองเห็นทิวทัศน์ น้ำลำตะคอง อันนั้นถนนมิตรภาพแล้วก็มีถนนมอเตอร์เวย์กังหันลม รู้สึกว่าวันที่6พฤศจิกายนนี่ทางวัดเขาจะมีการจัดงานนะ ถ้าใครอยากมาทำบุญก็มาได้เด้อวันที่6พฤศจิกากฐิน เห็นป้ายหน้าวัดเขาเขียนว่า มีกฐิน นี้เราก็มาชมบรรยากาศ ของวัดเขาเขื่อนลั่นกัน ก็เป็นจุดพักรถได้นะ ใครเข้ามาก็ มาพักรถมาเข้าห้องน้ำ ก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ การเดินทาง มาจากแดนไกล เราก็มาพักกันที่นี่ก็ได้ ถ้าเกิดข้างนอกมันเต็มหรือยังไง เราก็สามารถ เดินเข้ามาพักผ่อนข้างในได้มั้ง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดของแลนด์มาร์ค ของโคราช ที่วัดเขาเขื่อนลั่น ก็ โดยรอบๆแล้วก็ ถ้าเป็นตอนเย็นน่ะดวงอาทิตย์จะตกตรงนี้พอดีเลย สวยงามมากเลย ดวงอาทิตย์ตก แล้วถ่ายรูปสวยมาก แล้วเราก็มองเห็นถนนมอเตอร์เวย์ เขาเยเที่ยงข้างบนเขาเยเที่ยง กังหันลม เดี๋ยวจะพาเดินรอบๆชมบรรยากาศในวัด นิดหน่อย วัดก็ร่มรื่นดี อันนี้มีกุฏิพระ องค์พระนี่งามนะ ขาวสวยด้วย โอ้สวยสวยงามมากหันหน้าก็หาเขื่อนพอดีเลย เขามีกาแฟขายด้วยนะ จุดเช็คอิน เราน่าจะกลับไปเอาตังค์ซื้อกาแฟกินก่อนนะ โอเคครับ อันนี้เราก็เข้ามาในดงกาแฟ เราจะเข้าไปกินกาแฟกันนะครับ จุดเช็คอิน วัดเขาเขื่อนลั่น เดี๋ยวเราหากาแฟกินสักแก้วกัน มีกาแฟขายใช่ไหมครับ ครับ อันนี้ทำไมเย็นจัง แอร์เหรอครับ
เป็นแอร์บ้าน
อ๋อ แอร์บ้าน เออ เออ เย็นจังเลย เป็นบรรยากาศในคาเฟ่ของคุณมีกาแฟ มีอะไร มีขนมด้วย มีขนมขายด้วย ได้แล้วครับ กาแฟเย็นหนึ่งแก้ว อันนี้เราจะนำกาแฟเราไปยืนกินตรง จุดชมวิว วัดเขาเขื่อนลั่น เกือบจะพูดไม่ถูกนะ ชื่นใจ ถ้าใครอยากกินก็มาเลยนะครับ ที่วัดเขาเขื่อนลั่น เป็นจุดเช็คอิน ได้เลยครับ ผ่านมาจะเข้าไปโคราช ก็แวะเข้ามาได้เลยครับ เข้าตรงคลองไผ่นะครับ ก่อนถึงทางเข้าคลองไผ่ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานิดเดียวก็เจอแล้วครับ วัดเขาเขื่อนลั่น ก็มีกาแฟเย็นชื่นใจ อร่อยนะครับ อร่อย แล้วก็มาชมบรรยากาศถนนมอเตอร์เวย์กัน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศรอบๆ เมื่อกี้เรามาจากทางนู้น เรามาแล้ว โดยรวมดีเลยนะครับผม พักผ่อนได้เลยครับ ตอนนี้เราได้ออกจากศูนย์ร้านขายอาหารและเครื่องดื่มตรงวัดเขาเขื่อนลั่น คลิปนี้เราก็มาแนะนำทำความรู้จักกับสถานที่อีกที่หนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียว ถ้าใครจะไปทางภาคอีสานนี่แวะแถวลำตะคองก็แวะเข้ามาได้นะครับ กาแฟก็อร่อยอยู่ ที่วัดเขาเขื่อนลั่น เป็นจุดแลนด์มาร์คเช็คอินอีกสถานที่หนึ่งในโคราช ที่พักผ่อนหย่อนใจอากาศร่มรื่นเย็นต้นไม้เยอะแยะ โอเคครับผม คลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ จากโอ๊ตแฮปปี้